วันนี้มา ม้อนหมอกตะวัน มา เลย นอนบ้านพักซะเลย บ้านพัก บรรยากาศนะมีหลาย เจ้าของกันนะอยู่ในพื้นที่เดียวกัน นี่วิวหน้าที่พัก ตอนนี้ หน้าที่พักเราจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะ ตอนนี้มันจะตกไปอยู่ หลังที่พักอ่ะ ตอนนี้ที่พักแบบกลมกลืนธรรมชาติ ไม่รู้เข้าไปในห้องเห็นหรือเปล่าเนี่ย ที่พัก ยังไม่ได้เปิดหน้าต่าง แบบกลมกลืนธรรมชาติเลยอยู่กับป่าเขา มี ชาร์จ โทรศัพท์ได้ด้วย ที่นี่ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะ เดี๋ยวปิดที่พักก่อน ก็ มีข้าวผัดสั่งข้าวผัดมา แล้วก็ในกระติกฟ้าก็ เป็นน้ำมะตูมนะน้ำมะตูม น้ำมะตูมยี่ห้อสิงห์ ตรงนี้รู้สึกว่าเขากำลังจะสร้าง ไอ้บ้านพักกันนะ เป็นเนินนู่นเนินนี่หลายๆเนินนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่าย พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แต่ถ้าพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวเย็นนี้พระอาทิตย์ตกก็ จะเดินไปหลังบ้านพัก มาจบลงที่ข้าวผัดไข่ดาว ปกติไม่ทานอาหารกลางวันนะวันนี้มาสัมผัสธรรมชาติหน่อย ตอนนี้เป็นช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตก บรรยากาศสถานที่กางเต็นท์ วิว360องศา ดูบรรยากาศนักเที่ยวเริ่มมากางเต็นท์ เราเห็นพระจันทร์ด้วยพระจันทร์เริ่มมาพระอาทิตย์ จากไปพระจันทร์มา นักเที่ยวกันหลายๆชุดก็กางเต็นท์อยู่แล้ว ทำกับข้าวหอมฉุยเลย ก็มีหลายเจ้านะ ค่ากางเต็นท์200เดี๋ยววน วงกลมเลย นี่ถนนเมนกลาง ที่มีรถเริ่มขึ้นมาใหม่อีกคันหนึ่ง นักเที่ยวเริ่มมาแล้ว อีซูสีขาว ยังใหม่มากเพราะกำลังสร้าง ที่พัก ถ้าลงไป ทางโน้นมี300 องศาเลย นี่เดินถ่ายวิดีโอไปด้วย พระอาทิตย์ตกไปแล้ว หรือถ้าขอบขอบ สีส้มๆเล็กน้อยนี่ทางเดินไปที่พัก ที่ผมพักอยู่นะ ที่กางเต็นท์เดินเลยมาแล้ววันนี้ไม่ได้กางเต็นท์ มาคนเดียว พระจันทร์อยู่ข้างด้านหน้าเลยนี่ร้านค้าสองฝั่ง <laughs> นี่แหละเดินเดินไปพาชมสองฝั่ง รีสอร์ทบ้านพักสองฝั่งร้านอาหารมีทั้งสองฝั่ง เดินเข้าหาดวงจันทร์ เดินเข้าหาดวงจันทร์ <laughs> พระอาทิตย์ไปแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้ว ตรงนี้ก็มี ให้กางเต็นท์ แล้วก็ ที่พัก เรียงราย อากาศดีโอเค ลมโชย พระอาทิตย์ไปแล้วนะ เหลือไว้แต่ความสว่างอ่อนๆ โอ้ยช่วงนี้เดินเดินลงเนินสบายๆชิวๆโอ้ยเดี๋ยวดูพระจันทร์มาอยู่ตรงนี้ละ ตอนนี้มาดู สปอร์ตไรเดอร์ อันนี้พักอยู่ที่นี่ มองใกล้พระจันทร์เลย นี่พักที่นี่ที่นี่โอ้โหกลิ่นควันหมูกระทะเลย มีบริการ ปึ๊บ นี่ ผมจัดการข้าวผัดไปหนึ่งมื้อแล้ว นี่ ปึ๊บ นี่กำลังสร้างอีกเยอะเลย ผมพักตรงหลังเต็นท์สีฟ้าเนี่ย คืนนี้ นั่งดูพระจันทร์แน่ ฟ้าสีทองสวยจริง ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้ว มา ที่ทางเข้าเลย ให้ดูทางขวามือ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะที่ถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้เช้า และนี่ก็มีทีมงานอะไรมาไม่รู้เนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ติด ท้ายมาด้วย เพิ่งขึ้นมาเหมือนกันรถตู้ อันนี้มาดูแคมป์ของเรา กางเรียบร้อยแล้วนะรอทีมงาน สปอร์ตไรเดอร์จอดตรงนี้ เนี่ยแหละ เต็นท์เราเดี๋ยวให้ดูที ก็ยังมีนักเที่ยว มาไม่เยอะแต่ทยอยมา แล้วตอนนี้เดี๋ยวก็จะถ่ายพระอาทิตย์ตกนะ เนี่ยเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกตรงนี้ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เราถ่ายรูปพระอาทิตย์ตก อันนี้ทางเข้า ทางไกลๆนู้นก็เริ่มมีเขากางเต็นท์กันนะแต่เราจองที่หมายตรงนี้ เดี๋ยวตอนพระอาทิตย์ตกจะถ่ายให้ดูอีกที ทั้งจุดชมวิวนะ
นี่มาเรามาจุดไฟเล่นๆอย่างนี้ก็ได้นะไม่ต้อง
นักท่องเที่ยวเริ่มมากางเต็นท์กันแล้ว นี่วิวตอนเย็นนะแต่พรุ่งนี้ทะเลหมอกกับพระอาทิตย์ขึ้น ตรงนี้ อันนั้นไม่ใช่ทาวน์เฮาส์นะนั่นเป็นห้องน้ำ นี่บรรยากาศ ไม่ดู เขากั้นข้อเอาไว้ให้ถ่ายรูป ม้อนกิ่วลม มีบรรยากาศช่วงเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว ข้างล่างก็จะเห็น นักเที่ยวเริ่ม ทยอยมากัน จะเห็นเต็นท์เหล่าสีฟ้าพร้อมสปอร์ตไรเดอร์จอดอยู่ โอเคนะมาดู จุดชมวิวอีกที เนี่ยตรงนี้ม้อนกิ่วลม เดี๋ยวดู นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กัน รอดู พระอาทิตย์ขึ้น วันนี้ เมฆมาบังพระอาทิตย์ละ ให้ดูบรรยากาศก่อน ว่า จะเห็นพระอาทิตย์จากหัวเขาหรือเปล่า นี่จะผ่านก้อนเมฆมา วันนี้ นักเที่ยวไม่ค่อยเยอะ ดูบรรยากาศ ก่อนจะเห็นพระอาทิตย์ บันทึกการเดินทางบันทึกการเดินทาง
ยังไง
กลิ่นมันเข้ามาในวิดีโอเลยบันทึกการเดินทาง
พ่ อ ครัวหัวป่า
อาหาร standard อาหาร standard โอ้โห
อันนี้
โอ้โห
เดี๋ยว มีหลายแบบเว้ย
นี่
อันนี้อะไรวะ
พ่อครัวตามไม่ดูยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรใส่ไปก่อน
หยิบพริกอยู่นั่นแหละ
โอ้ มาแล้วมาแล้วนี่เอาในนี้แคมปิ้งเราที่อุทยานแม่เงา
ไม่อร่อย ได้กลิ่นน้ำแล้ว
ยังไม่ได้ใส่น้ำเลย
อันนี้ ฝ่ายเตรียมจัดเตรียม เส้นใหญ่ ใช่ป่ะ เส้นใหญ่
เตรียมเส้นใหญ่
ไอ้นี้นางแบบคิ้วยังไม่เท่ากันช่วงนี้ คิ้วยังไม่เท่ากัน กำลังสรรสร้างคิ้วอยู่
คิ้วยังไม่เท่ากัน
อันนี้บรรยากาศแม่น้ำเงานะเราอยู่อุทยานแห่งชาติแม่เงา อันนี้ เป็นซาก หลังจากลงไปเล่นน้ำมา ต้องเอามาตาก มาดู
สีแป้งพี่เองเลย
ไม่ต้องตกใจนะ ที่ไม่เห็นเออยู่ในเฟรมเนื่องจากไปทิ้งบอม บอกอึดอัดมาก วิ่งเข้าห้องน้ำบอกไปทิ้งบอม
นะ
กลับมานี่โอ้โหไม่ได้
พ่อครัวตู
เฮียตูจัดการ
เฮียตู
นี่แคมปิ้งเราเดี๋ยวก็สักพักเราก็จะมานั่งทานตอนนี้ของละเกะละกะอยู่
อย่างแพงเลยน่ะของบริษัทเขาอ่ะไอเอสอ่ะ
เดินทางอีกครั้งวันนี้
ร้านดังที่ติดโควิด
โอ้มันต้องใส่มะนาวด้วยป่ะ
โอ้โหดูปากมัน
ตามันเยิ้ม
เนี่ยอร่อยไม่อร่อยเนี่ยมีเจ้าที่มารอเลย
โหต้องใส่มะนาวลืม
มะนาวน้อย
แฟน
พี่หน่อยนี่เดี๋ยวเดินไปล้มมะนาว
แฟนคลับ รอเลย
ไปฉายไปโจ
เรากินหน้าที่พักเลยนะเนี่ย หน้าที่พักเราเลย
ลังน้ำแข็ง ปิดลังให้สนิทนะเว้ยเดี๋ยวหมูพากัน
แทะรอเลย อันนี้นี่สูตรอะไรนะเนี่ย
สองสูตรในเวลาเดียวกัน
จุ่มจิ้มเหรอ
ในลังน้ำแข็ง
ไม่มะนาวน้อยบอกแถวนี้มี
แต่กำลังหาแม่ครัวกำลังหา นี่มีแฟนคลับมากระดิก
เอาไปเอาในถังใหญ่
หางรอเลย
เยอะไหมป้า อะไร
โหกำลังปรุงเลยกำลังปรุงเลยเนี่ยดูสดดูสด โอ้โห
ไอ้กล่องที่มีตับอ่ะน้อย
ป้าวุ้นเส้นไปใส่นี่ได้ ฉีกแล้ว
กำลังเตรียมกำลังเตรียม
พี่สา ถ้าเรายังไม่ได้กินสูงเราไปนั่งกินเหล้ากันก่อนดีกว่าไหม
วิดีโอมาครับ 4K ครับ
บันทึกการเดินทางอีกครั้ง
กล้วยค่ะกล้วยกล้วยค่ะ
หน้าเรา
กล้วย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 
จะเห็น เบื้องหลังความอร่อย
ค่ะ
ดูท่าจับกล้วยของ
อรสาค่ะ
อรสาธรรมะทแมงมาก
ถ้านั่งย่าง ถ้านั่งย่าง
ค่ะ โอ้โหกล้วยค่ะ
ถ้านั่งย่าง เปิดเผยมาก
<laughs> ดีนะไม่เจอตอนเขาพูดเปิดเผยนะ
เปิดเผยมาก แล้วนี้แล้วก็มี
แบตหมด
แห้ง
เขาเรียกอะไรนะ ชาบูกระทะคู่อ่ะ นี่ แล้วก็มานี่
อร่อย
นี่บรรยากาศเราอยู่บนเนินนะมีนักท่องเที่ยวที่อื่นเขาอยู่ข้างล่างกัน
เฮ้ย หนูเสียภาพพจน์
เขาก็กางกัน
ไปเอาเก้าอี้มาให้พี่ติ๊กไป
ข้างล่างกันเยอะแยะเลยอันนี้บรรยากาศเต็นท์พวกเรา โอ้มืดเลยเนี่ยอ๋อเห็นแล้วนะมา เรามา ฮะ เราก็ บรรยากาศ ก่อนจะกลับ
พี่เอาไว้เก้าบอกนั่งพี่หรือเปล่า
บ้านเราก็มาแวะที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานกัน
พ่อเปิดไม่ได้แล้วมีอะไร
หลังจาก
กล้วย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 
มาจากเขื่อนภูไม่ใช่เขื่อนมาจากดอยอินทนนท์
ใครจะใช้ ไฟ ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง
อุณหภูมิจัดจ้านมาก
จานมาก
ตื่นมาเกือบ8 โมงเช้ายัง9 องศา
น้อยเธอชาร์จแบตหมดเหรอโทรศัพท์เอ้ยไม่ได้
แต่คลองลานก็ไม่ธรรมดานะวันนี้
ไปฉายนะ
หางหมูครับนี่หางหมูย่างครับ
นี
หางห่มูย่างครับ
หางหมูฮะหางหมูไม่ใช่หำหมูนะครับหางหมู
เมนูพิเศษสำหรับ ทีนี้ หางหมูย่าง
นี่เรากำลังย่างกล้วยกันอยู่
ข้าวโพดอร่อยมากครับกินไป7-8 ลูกแล้วครับ
หนูกินไปสองลูกเอง
อย่ามาโม้
หนูเพิ่งกินไปอันนี้
นี่เห็นคู่นี้เขานั่งกันนะจริงๆมาจากใจใช่ไม่ใช่เสแสร้งนะ
ฟ้าไม่นั่ง <laughs>
เมื่อกี้ยังทะเลาะกันอยู่เลย
สีสันเว้ย
ทะเลาะจริง
สีสัน
เมื่อกี้
มาดู น้ำใสไหลเย็น น้ำเย็นพอประมาณ น้ำตกคลองลานนะ เราลงจากดอยอินทนนท์มาแวะพัก เพื่อไม่ให้ต้องขับรถไกลเข้ากรุงเทพ ก็มาดูสายน้ำของ น้ำตกคลองลาน เพราะข้างใหญ่นะไม่รู้ในภาพ สูงเหมือนกันนะไม่รู้ว่าในภาพจะภาพวิดีโอจะเห็นชัดเจนแค่ไหน มีภาพนักท่องเที่ยวเดินมาเขาทำสะพานให้เดินนะกลมกลืนธรรมชาติก็โอเคนะ แม่น้ำ จุดที่เราพักก็โอเค อยู่บนเนินสูงแล้วดูอีกทีน้ำตก สูงเหมือนกัน ทีมงานกำลังไล่ถ่ายรูปกันอยู่ เดี๋ยวก็คงเดินมาสมทบตรงนี้ผมนำหน้ามาตรงนี้ก่อน ก็ น้ำเยอะนะแต่สมัยก่อนเยอะกว่านี้ปีนี้น้ำน้อยลงหน่อย เห็นเจ้าที่บอกนะ อ้าว เดินเลยเดินขึ้นบันไดเลื่อนมาเลย
เดินเซสิคะเดินสิ
เดินมาเลยเดินมาเลย อุ้ย
ซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา
โอเคเอาตาม
เดินเซสิคะเดินเซ
อ้าวแล้วขึ้นมาแล้ว
เดินเซสิคะเดินเซ
อืม
นี่ถนนนี่ จะเดินทางเดิมหรือถนน
ไม่มี
ถ้าทางเดิมก็ไม่ร้อน
ถ้าเรากลับทางเดิมเสือมันดักรอกินอยู่ตาม
เนี่ยอีกแยะ รู้ไหมว่าติดไปพูดอย่างเงี้ยแล้วหนูต้องเดินขึ้นเนินภูเขาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
แล้วก็ที่ของที่แพงที่สุด40 หรือ 20วันนั้นไปที่ไหนไม่รู้อะ ตามห้องน้ำก่อนได้ปะ
เอาเลย
ไปทางไหนอ่ะ
ตอนนี้ต่างคนต่างมุ่งเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำเลยเหรอ เขาเดือดร้อนกันมาเท่าไหร่แล้วจะคำว่าเชี่ย
อ้าวกลับทางเดิมสามรอบเลยมันไม่กินเราไว้
นี่ไง
มันก็จะมาดักรอ
น้ำตกคลองลานโอเคน้ำตกใหญ่โต วันนี้เราจากคลิปนี้เราก็จะกลับแล้วไป ต่อสู้กับโควิด ที่รังสิต